สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะสามพันกว่ามาเร็วมากเอ่อนาตาลีอยากบอกว่านาตาลีปิดเทอม
เอาสนะไปให้ให้ให้มึงบอก
เร็วกว่ากำหนด ไม่ซีไม่รู้ภาษาไทยเนาะนะ
รู้รู้อยู่
อ้าวปอเปียะล่ะ
Nein, nein.
ปิดปิดทำไมล่ะ
เพราะเพราะอะไรถึงได้ปิดเร็ว
เพราะเพราะอะไร
เขาบอกว่า
มัน
ไม่ให้มีคนไม่ให้เด็กอยู่ในโรงโรงเรียนเอ่อติด
เบื่อเด็กแล้ว
เออ
โควิด
ก็คือเขาปิดเทอมเร็วกว่าหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ก็เลยนาตาลีก็กลายเป็นสามอาทิตย์ที่ปิดเทอมโชว์ก่อนค่ะอย่าเพิ่งไม่มีการโชว์การนี่ อันนี้พี่จิ๋วทำน้ำจิ้มเองนะคะ เมื่อวาน น้ำจิ้มทำเองอร่อยมากทุกคนชอบเมื่อวานแขกมาชอบมาก
ครับผมนี่
ทุกคน happy ส่วนอันนี้บูโน่จะโชว์ ไก่เนื้อ หมูสามชั้น ลูกชิ้น แล้วก็ ซุกินี่เป็นบวบข้าวโพด แล้วก็ไส้กรอกของฝรั่ง
โอ้ยหนักอยู่ห่วยพูดสิ
ไส้กรอกก็ไส้กรอกของฝรั่งก็ใหญ่แค่นี้แหละค่ะ
Schatz, nicht mal immer vorne kommen,
โอเค แล้วส่วนก็จะมีเห็ดใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เห็ดลงไป
Alles.
ผักอยู่ทางนี้ค่ะ มันไม่มีที่วางผัก ต้นหอมกวางตุ้ง เอ้ยไม่ใช่กวางหอม นะคะ ต้นหอม ผักบุ้ง ผักกุ้ยช่ายผักกาดขาวใส่ลงไปเลย ป้านี้ชอบกินผักนะคะ
จะใส่แล้ว
ใส่แล้วใช่ไหมลูก ก็วางเลยค่ะ
มันยังไม่
พ่อไม่เปิดเหรอคะ
ลง
Gerade เปิด
อ่า
รอรอได้
Nicht so ลงมาก
วีวีซอมักตูตัส
Wegen sonst man kommt wieder wie gestern, weißt du?
อืม
เอาหน้าหลบหนี เอาหน้าหลบจะต่อย จะต่อยแบบสามมิติ
จกตาออก
จกตาออกมาสิมามามา มึงอะช่วยพ่อมึงนะนาตาลีเดี๋ยวโดน
Ja, ich mache
ไม่น่ารัก
Mama mobben
ของพี่ จิ๋วมีกระเทียมสับพริกสับ
meckern.
สุดยอด เดี๋ยวจะให้น้ำจิ้มผัวก่อน ปักบูโน่ยึดยึดยึด
Aua.
จำไว้เลย พออยู่ด้วยกันแล้วเข้า
Dumm, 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 dumm.
ข้างกัน
Ja.
เอา เอาไป เอาเยอะไหมลูก
Eine. So.
เอานะกันนกเอากระเทียมได้ไหมไปซุนไปซุน
Na, oh mein Gott.
มันถูกพริกนิดเดียว
เนื้ออันนี้ดีมากเราก็กินมีเดียมนะไม่ต้อง
เนื้อเนื้อเป็นเนื้อพิเศษ
อืม อืม
เนื้อพลอยมากค่ะสำหรับทำ
Ah, ใส่นิดเดียวได้นะ Look so many.
อะไรคะเอาก็ตูบอกเอานิดเดียวเนาะ
Oh, nicht so viel.
สวัสดีแปดพันกว่าโอ้มาเร็วมากนาตาลีขอบคุณค่าก่อนสิลูก
อันนี้เนื้อคน้ชาวกาฬสินธุ์นะ
โอ
หมูสามชั้น
โอ้บักบูโน่ ปิเต้อย่าแกงเมียหลาย พี่ติ๋วจะใส่พริกอะบูโน่ใส่พริกไหม
บัว จ้า
อืม
บัวจ้า
เอาไอ้นี้ใส่ให้หน่อยค่ะ
อันนี้อะไร
มามามานี่มา
บัวเอาอะไร
ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นปลาเต้าหู้ เอาใส่ในนี้เลย แล้วก็เป็นลูกชิ้นอีกอันหนึ่งเล็กๆน่ะขาวๆน่ะ ลูกชิ้น เออ เอามาสองอันเลย ชอบชอบ อืมยำยำพี่จิ๋วก็จะใส่อย่างนี้เลย
บ้าจะบ้าเหรอ
Nein.
อ๋ออีกกินคนเดียวเนาะ
Nein, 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 nein.
อีกกินคน เดียวเนาะ ไม่กันนุกเหรอ
Langsam langsam Schatzi
โอเค ก็ก็
Schatzi อย่าทำโทษนะกล้อง
เออโอเค มัน อันนี้ก็จะเป็น อืมโอ้เส้นใหญ่ด้วยลูก มาเด้
หมื่นแล้ว
อ โอ้หมื่นแล้วขอบคุณค่ะ สวัสดีหมื่นกว่า ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ มาทานหมูสะเต๊ะด้วยกัน โอ้ มาทานหมูกระทะด้วยกัน โอ้ โทษทีค่ะ ตื่นเต้า โอ้ น้ำซุป สุดยอด มาค่ะ ใครจะเอาก่อน บอกอีแม่ อีแม่บริการ
วะใครอยากเอามาคาทุ
ผัวย่างเมียกิน
มาคาทุเอาชิปส์ไหม
เอาเอาชิมไหมลูก
Ah, nee, danke.
วันนี้นาตาลีชอบกินอะไรที่สุดในหมูกระทะคะ
Jetzt.
เห็ด
Mhm.
เอาซุกี้ทำไมไอเอาวางเลยเยอะหน่อยแม่จะได้กินด้วย
อืม
อืม
ผัดเนื้อกินได้แล้ว
สวัสดีค่ะหมื่นกว่าหมื่นหนึ่งพัน ขอบคุณค่ะ คุณชุติมา น้องวินด้า วัฒนาที่รัก กาญจนาตรีโชตคุณยุพิน อัญชลี ส้มผักเสี้ยน
อันนี้ยังได้เนาะ
อือฮึ
Es kann Nathalie.
Mhm.
Also, ich bin ähm, Suppe für Leute,
Für Leute.
für euch.
อืม
Ähm, พี่จิ๋วพูดภาษาเชื่อมัน เอาเห็ดด้วยไหม
บัว
ทำไมอ่ะ
กลัว
กินเห็ดแล้วฉลาดนะบูโน่ เอาแต่ซุปก่อนนะ อากาศลบต้องกินซุป เดี๋ยวกันนะ ตะเกียบขอ เส้นเห็นไหม อันนี้วันนี้เราใช้เส้นเอ่อวุ้นเส้นเส้นแบบใหญ่ อ่ะ อันนี้ค่ะ โอ้ยร้อนเลยเร็ว ชัดที่เอามาให้แม่หนูเอาเส้นเยอะไหมลูก ว้าว
Geht so.
เอาอีกเนาะ กินเยอะๆ ตัวเป็นสาวแล้ว แล้วหนูเอาลูกชิ้นไหมคะ
Ja, danke.
เห็ดล่ะคะ
Ja, ich kann nicht so gut essen wegen Spange.
อ๋อโอเค เอาออกไหมล่ะ
Mhm.
อืมไส้กรอกไว้เอาวะ
Nee, danke.
เนื้อนิ่มเนาะ
เอาซุป เอาซุปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ไม่ร้อน อย่ากันแป๊บนึง บริการลูกบริการผัวก่อนอีแม่เขากิน
อืม ป้าเนื้อนิ่ม
ใช่ไหมคะ
เนื้อนิ่ม
ตักมามาเอาซุปขาว เห็นไหม
เว้ย
เฮ้ย อ่ะจวด จวดค่ะจวด
Das musst du nur mal ganz wenig galant, gell? Das ist mega zart.
โอ้ยร้อนโอ้ย น้ำซุปสุดยอด
Also, du hast jetzt Wasser.
ตก
Ja.
ทันมักเอาอินนะ
Ja.
มาค่ะมาทานด้วยกันสวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนนะคะหมื่นหนึ่งพัน
Mm.
เก้าร้อยจะหมื่นสองแล้วขอบคุณมากค่ะใครหมื่นสองเรียบร้อยใครเข้ามาก็ขอให้ร่ำให้รวยใครเข้ามาก็ขอเปิดประตูบ้านให้พี่ติ๋วหน่อยนะคะคนอื่นจะได้มองเห็นในบ้านพี่ติ๋วนะคะ เปิดประตู
Äh, ich kann. Ah.
เปิดประตูบ้านทำไมล่ะ
มันก็บอกเปิดประตู
เอาบอกให้คนเปิดประตูบ้านหมายถึงแชร์แบบบูโน่
อ่า
โง่นี่
ไว้ก็ฟังผิดเนาะ
คนคนก็ไม่ได้ซื่อบื้อเหมือนตู ห่วยเปิดประตู <laughs> เปิดประตูบ้านหมายถึงแชร์ค่ะขอบคุณมากๆเลย
Nein, look. เนื้อ
หนูเอาที่กระชอนเล็กๆไหมมี
Nein.
ไม่เอา โอเคจวดพี่น้องจวดจาดฟาดตึม มองไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่มือลูก
Ja, มันหล่น
อะไรหล่นอีกล่ะลูก
Meine เนื้อ
มาแม่หาให้เบิ้งแม่หาให้
ไม่เอา
แม่หาให้ค่ะ
Aber ich kann ช่วยแล้วนะ
มาแม่หาให้ค่ะนี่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  มันเอามือออกก่อนแม่มองไม่เห็นอะไรเลยลูก
Nein.
อ่าโอเคไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนี้ มันก็เหมือนหาปลาเหรอลูกถ้ามันไม่มีตรงนี้มันก็วิ่งไปตรงนั้นเอาปิดเตากันค่ะ ส่วนสุดท้ายแล้วมันก็จมในโคลนแล้วลูกมันไม่มีแล้วค่ะ <laughs> มันไปไหนนาตาลี่มันจริงๆเหรอ ฮะ อุ้ย
Hallo Baby, schau mal zu mir.
Nein, ich will nicht das Fleisch suchen.
Guck, guck.
Nein, ich gerade habe meine เนื้อ
จะเพิ่งพ่อ
นี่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 
อยู่ไหนลูกอ่าโอเคโอเคเอา
Ah.
หาเนื้อไม่
งมปลางมปลา
หาเนื้อไม่เจอ
หาเนื้อไม่เจอนาตาลี่ไม่ยอม
เหมือนใครวะ
เหมือนแม่ว่า
หาเนื้อไม่เจอ
Oh wow.
มีแต่ไขมันใช่ไหมอืม มันเคี่ยว อะไรลูก
Das ist doch für mich.
โอ้ยเอาเนื้อมาใส่ให้แน่โอ้นี่ไงถึงบอกเอามาทางนี้อีกจะย่างเองได้ไหมคะ พ่อไม่รู้จักเอ็นไม่รู้จัก take care แม่
Mama.
รู้จักอยู่มันไม่ยาก
โอเค พอแล้วเอาหมูใส่ด้วย อืมงำงำงำ
เอาอีกหมูเหรอ
เอาหมูมาใส่เลย
ยก
หิวรู้ไหมว่าหิว ห่วย
รู้ครับ
รู้ไหมว่าหิวเนาะพี่น้องเนาะอู้สิบสี่
Oh.
หมื่นสี่จะหมื่นห้าอู้ขอบคุณมากๆเล
ขอบคุณค่ะ
ย ทุกคนรอนาตาลีมานานแล้ว
ขอบคุณละลายเด้อ
อืม วันนี้นาตาลีมี
โอ้ย
มีอารมณ์มาร่วมกับพ่อกับแม่เนาะ อืม
Das ist immer mit Knoblauch, ist das dein?
Ja.
Darf ich probieren?
Mhm.
นาตาลี อันนี้ของหนูหรือของแม่
Äh, meine อยู่นี่
หนูไม่เอาใช่ไหมแม่จะเอาออก เพราะว่ามัน ถ้ามันถ้ามันเอ่อนานมันเหนียว
แซ่บ
แซ่บไหมครับ อากาศค่ะมีหนุดไม่ลบไหมวันนี้
อืม
ลบไหมคะ
บัว
วันนี้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ร้านค้าเปิดตามปกติ ปกติวันอาทิตย์เขาจะปิดนะ แต่วันนี้เปิดเพราะ
Christmas.
เพราะว่ามันจะใกล้จะ
Entschuldigung.
คริสต์มาสแล้ว เปิดให้คนให้ผัวบรรดาผัวไปจับจ่ายของขวัญ
ลืม สามีได้อะไร
ได้
ได้อะไร
ไม่บอก
แม่แก้วน้ำอยู่ไหน
ของหนูนี่มั้ง
อืมก็
Hast du von dem getrunken?
พ่อเอาไปฮะ
No, das ist mein.
Warum ist da so wenig drin? Nein, der hat aber draus getrunken, ich trinke von dem nicht.
Das ist da, von dem habe ich noch nicht gehabt. Ich weiß nicht.
ฉุนพริก
เอาออก เอาอีก
ฉุนพริกฉุนพริกเฉยๆพริกดิบ
เอามีอะไรจะเรื่องไหม
อืมนะ
มา อืม ขอบคุณทุกคนละค่ะมาทานด้วยกัน
Mach mal kurz, das ist nicht fest.
Mhm.
Super, mach mal dort, das ist nicht fest.
Aber das ist nicht gern. Egal.
ผมก็ชอบ
อะไรลูก
นี่ กินสุกก็อร่อยเนาะ
อืม โอ้
นาตาลีกินสุกน่าอร่อย
โอ้ยร้อน
Mhm.
ภาวินี danke schön guten Appetit
อ่านหน่อยใช่
ก็เป็นอย่างนี้ครับที่พ่อทำอะไรก็แม่ก็บอก
โอ้ยร้อนกินไม่ได้เลยซูเกตตี้นะเต้นระวังนะ ซูเกตตี้ร้อนมากลูก
คำพูนนวกวายันใครอีก ใครอีกทัศนี มาพายุ พรทิพย์พรนภา น้องลักกี้ แล้วน้องลักกี้เหรอ กระจายจ้า Guten Tag
อืม ตายแบบแนวร้อน
เออปิดไม่นิดหน่อยไหม
อือหือ
อันนี้ บ้านบ้านเราก็เหม็นนะ
เสื้อผ้าด้วย
อืม เอาอีกไหมเนื้อ
เอา ปิดตรงไหนชัดปิดตรงนี้
อีกทำ ทำแล้ว
ไหนเขาให้ตัวปิดมาอย่างนี้
นายไม่ใช่ โอ้ย อย่าเว้าหลาย
โอ้ย ให้เบ้าแน่ ไว้
Wirklich, wirklich.
อันนี้เอาออกก่อนร้อน โอ้ อร่อยไหมลูกกินได้จ้ะ ไม่พูดไม่จา
นาตาลีก็ไม่มีเวลาเนาะมันกิน
อืม
เอาเลยลูก
ตลอด จำจะ
ไม่มีเวลาตำจอกเลยหิว ตำจอกพี่น้องทุกคน
อืม
ฮะ
อืม Hello, Di Maria. Greetings to Malaysia. Emmy, Emmy,
Hello everyone
Mirinti.
everywhere in the world.
Everywhere.
เอาบักบูโน่กูบอกแล้วว่าเอาถาดมาตรงนี้ มึงไม่ entertain เมียมา ไม่ได้ดั่งใจเลย
ถูกมาก อ่ะ
เอาถาดมา
Saludos desde Costa Rica. Flor María.
ก็
¿Cómo estás? ¿Todo bien?
ใส่เข้าไป ลูกชอกลูกชิ้นใส่เข้าไป
ใส่ลงไปแล้ว
ใส่ลงไป เพื่อนสาวไม่มากินเหรอวันนี้
บัว
เพื่อนเพื่อนสาวแล้วเพื่อนสาวไม่ว่าง เพื่อนสาวกำลังจะย้ายบ้านเข้าบ้านใหม่ ไม่มีเวลา มาค่ะ นี่ อืม
ทำบุรัมสวัสดีครับตำตำ
สวัสดีค่ะ
คำผลชิปพับพิรม
หิวเลย <laughs> มา
<coughs> ซีริคันยาด้วย Elaine, how are you?
อืม
อืม มันจะแซ่บ แซ่บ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 นาตาลีชอบไหม
อืม
ไม่ชอบหรอก ไม่พูดไม่จา
นาตาลีก็ไม่มีเวลาเนาะ
ไม่ชอบนาตาลีไม่ชอบ <laughs> ไม่มีเวลาพูดจาเลยนาตาลี <laughs> นาตาลีไม่ชอบค่ะ
อืม Das ist die Lieblingsthai jetzt,
อืม
Ja.
โป๊ะ
Shayapa Shanita Charlie thank you. Have a beautiful Sunday. Nuss Nuss เหรอ
สวัสดีค่ะทุกคน
เทวารี Das ist noch fein mit Knoblauch.
Mhm.
Hä? Mm, ja, du bist เร็วเห็นไหมมันไม่มีอ๋อ
ไม่ไม่เป็นไรเราก็สตาร์ทหลังซับยา
Sorry.
อืมอืมอืม
ซุปอร่อยด้วยเนาะ
ใครทำ
แม่
Natalie.
<coughs> นึกบอกว่าจะไปซื้อมิโก
มุ้ยมันเป็นอะไรล่ะ
พริกเข้าคอ
Yes, Joy. Ciao. It's a great day for a hot meal.
โอ้ยสมัครน้ำ
แม่ตายหรือยัง
It's okay.
โอ้ยไม่โอเคไม่โอเคเลย
It's okay. Okay, halt nicht.
เฮ้ย อายแม่ อายแม่ไหม
Na.
ไม่นะ อืม เอาอะไรอีก
Ich kann nicht satt bin.
หืม
Bin nicht satt.
ยะอิ่มเหรอ
Ein bisschen.
Wieso แม่ปิดอันนี้ อืม
Oh, wow.
สองเอา
นั่งสิสัตว์นั่งกับลูก
อ่ะ ทำไมแม่ปิดอันนี้
Und wer lässt den Speck hier noch verbrennen? Ist schon
มันไหม้แล้วเหรอ ฮะ
เปลี่ยนกันค่ะ
โอ้ย
ให้พ่อกับลูก entertain ไปก่อนพ่อกับลูกไม่ค่อย
กูยากนิดหน่อยเนาะ
จะพ่อกับลูกไม่ค่อยอยู่บ้าน
เนี่ยเอาซอสมาให้แน่เอาน้ำจิ้มมาให้แน่
อ๋อ sorry โอเค
Kidding
อืมเฮ้ย
เอาตะไคร้ให้หน่อย
ตะไคร้ไหนลูก
Dankeschön.
น้ำจิ้มไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ
แล้วของอีกไปไหนวะเผ็ดๆอ๋ออยู่นี่
นี่นั่นแหละ
มาค่ะทานด้วยกัน
มาค่ะ
มาค่ะ
ช่วย
เจนก็มานาตาลีก็มา
ครับผม
บาคูโน่ก็มี
ใครก็มา มากดติดตามอยู่ ไอ จี คนสาวกาฬสินธุ์ด้วยเป็น kalasingirl ถ้าอยากดูลูกคนอาหารน่ากินมากทุกวันก็มากดติดตามที่นี่ Follow us on Instagram please.
Okay. <laughs>
ทำอะไร
<laughs> กดหรือยัง
นาตาลีทำอะไร
Den Wassertropf
แล้วจะทำ
ที่ตัวเอาวางไว้อยู่ในรถที่มันทำหัวอย่างนี้
อ่า
เออ หนึ่งสองสามเอ๊ะไหนเอ้ยเออ
อ่าอ่าอ่าหนึ่งสองสาม thank you กันลูกขอบคุณ ค่ะ
Ja, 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 mit dem Kopf so.
เออทำไม่ได้
Nein, kann nicht.
อะไรนะ
เอาไว้ตรงนี้
ทำบ่เป็น พ่อไม่ได้เก่งมากคนเต้นเนาะ
นาตาลีเก่งแม่ก็เก่ง
แม่เก่งเก่งเหรอ
แม่เก่งที่สุดเลย
แม่เก่งหมด เก่งเบิร์ด
แม่เก่งหมดเลย
อืม
พ่อไม่เก่ง ให้แม่เอาลูกชิ้นหน่อยได้ไหมคะ
อืม
ไม่
หัวไชเท้า อร่อย
เอาหัวไชเท้าเหรอ
แซ่บ
ไปก่อน
อืม
อันนี้อร่อย
อันนี้ bitte Suppe ไหม
อืม
เอาได้เอาเอานูเดิลใส่ไหมลูก
Ja, bitte.
โอ้ยกินได้ไหม
หนูตักเองนะคะ แม่นั่งตรงนู้น ให้หนูตักเอง
นี่แกนี่ไกลๆได้ไหม
เออ
สาธุ
ต้องไล่
โอ้ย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  มันไม่ตินว่ะ
Bitte nicht sehr so, ja, perfekt. Vet ikke nå.
มาค่ะ
Okay.
น่ากินมากมาทานด้วยกันค่ะ กับพวกเราวันนี้
Ciao Maria, come stai? Buone feste, mille grazie. Mm. Wie ne Italienisch könnte, hä?
Mhm.
Mm. หืม อะไรนะ
อร่อย
อยากมานั่งที่นี่ไหม
ดูนั่งไหมล่ะ ดูก็นั่งรถ
มามา สวัสดีครับทัศนา สบายดีไหม เป็น top fan ทัศนาเนาะใช่ไหม
อืมคุณพี่ทัศนา
อะไรนะ
คุณพี่ทัศนา
เมือง คาซินีเอาเนื้อก็สุกแล้วอีลา
Ich กินเนื้อเยอะ
ดีมากลูก
บอกอีลาไม่ใช่บอกอีแม่
เอา
อืม
อีแม่ก็กินด้วยเนาะ อีแม่ก็มีปาก เนาะ
Norcia, we have um, beef, we have uh,
อร่อยไหมลูก
sausage, fish balls,
Veggies.
veggies, mushrooms. We have the crazy mother. Corn. ระวังเด้อ
อ๋อว้าวตกใจ
โอ้ยตกใจหมดเลย รู้ไหมตกใจทำไม
ทำไม
เหม็นขี้ฟัน <laughs> พูดเล่น กินกระเทียมเยอะ
กินกระเทียมแล้วมันแข็งแรง
อืมรู้ไหมก็
บูโน่กินเข้าไปจะได้แข็งแรง
กูอายกูอาย
Mama พี่จะจะไปนั่ง
เออไปนั่งสิ
ไป
ได้ไหม
เออจำไว้เลยนะสองคนเนี้ย
เนื้อสุก
เถิบไปหน่อยก็ได้อยู่นะ
อืม
แต่แม่มันหนามันหนามันมันไม่
โอ้ย โอ้ย
ตกหิมะ
นั่นเห็นไหม
โอ้ย
เห็นไหม
Knoblauch
หนี
โอ้ย เล็ก
แม่เล็กเข้ามาสวัสดีค่ะ
โอ้ย
แม่เล็ก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่เล็ก
เยี่ยมเลย
พ่อมึงหนี มายึดตำแหน่งแม่ได้ยังไง
ว้าวกระเทียม
มายึดตำแหน่งแม่ได้ยังไงหนี
ตามเร็วๆห่วย
ห้ามมาเปลี่ยนกันนะทีเนี้ย
ไม่ต้องกลัว
มาแม่เล็ก หมากระทุ ทางบางเสร่ได้กินอะไรเอ่ยทางเมืองไทยได้กินอะไร อืม มาใส่ผักเปิดเตา
เออใส่ไก่ได้ไหม
ได้ค่ะขอให้บอก จะเอาไก่หลงหรือเอาไก่เลี้ยง ฮาบูโน่ จะเอาไก่หลงไหม
อืม
ไก่หลงก็มีนะ
พอพอ
เอ่อซูเกตตี้ใช่
เอาซุปมาให้หน่อยไหมนะซุป
ไดนะซุปเอาเอาเอาร้อนๆไหมคะ
หม้อตรงนู้น
รู้แล้วจะเอาร้อนอีกไหม
Hello Kate
Hello Kate how are you
Hallo.
For Hong Kong.
Yeah I know
She said, hello Natalie, how are you?
อ่ะ ร้อน อืม
I'm good. อืม ซุปอันนี้ก็กินดีกับข้าวนะ
อืม
Mm.
ทำไมหนูอยากกินกับข้าวเหรอ
อืมไม่จำเลย
มามา มาทานด้วยกันก่อนยังไม่มีเวลาอ่านเท่าไหร่
Es mega mit Reis einfach Suppe und einfach Reis rein.
Ja, das kann man vorstellen.
หมูสามชั้นค่ะเพิ่มเพิ่มความมัน
โอ้มันนะ
โอ้มานะ อืม
Mm. Oui.
นาตาลีจูจูย่างหมูสามชั้นแบบไหน
อืม
อืม
ทำไม
ข้างนี้สุกละ อืมอยากกินด้วยมาค่ะ
Ich mache Natascha.
Warum?
อ่ะ
Zweite Runde.
Wait.
อร่อยมาก
Mm.
เนื้อโคตร
Jetzt das mal forschen.
เนื้อพี่จิ๋วจะต้องซื้อเนื้อนี้มาทำจ้อยจุจุจุ
가져갔어요?
เนื้อมันเขาเรียกอะไรเนื้อมันผ่อยมากเนื้อมันผ่อยหมายถึงว่าเนื้อมัน เขาเรียกอะไรวะ
อืม
เนื้อมันไม่เหนียวนะคะ
อืมชอบ Speck mariniere die.
แม่ทำดีใช่ไหมลูกจุ๊บจุ๊บ
Einfach. Mhm. Einfach.
แม่ไม่ได้เป็นฝรั่งเลยมาไฟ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  แม่เป็นคนไทยต้องจุ๊บ
จุ๊บ
เออ เวลาแม่ทำอะไรดีก็ต้องจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บมามี่
มาดาม
โอ้ยอยากให้เมียเมามีแผนหรือเปล่าคะ
หน้าดำ
โอ้ย หน้าไม่ดำ หน้าขาวใช้ลูกแกะ อืม
ไม่ได้บอกมาดำบอกหน้าดำ
ใช้ลูกแกะไม่ดำ
อืม
ใครสนใจก็สั่งเข้าไปในบอสครีมลูกแกะเลยนะคะ ไม่ต้องเขียน เอ็น พี เอ แล้ว เพราะว่าบอสบอกว่ามันยาวไป เดี๋ยวลูกค้าจะงง ก็พิมพ์คำว่าบอสครีมลูกแกะแค่นั้นเองนะคะ
อืม
Wow, it's อิ่มมาก
เหรอ
Is it very cold in Switzerland now? In Hong Kong?
อืม
It's not too cold, ninety degree. Mm, it is. It is very cold.
No กร
Nineteen
Nej,
here
In Hong Kong.
here.
อื ม
In Hong Kong,
And how much is it here?
เท่าไหร่ล่ะ
Zero.
zero.
อ่า ที่นี่ศูนย์องศาค่ะวันนี้
Zero. It's I mean, it's cold, but you're not going to turn into an ice cube when you go outside.
อืมใช่
But I think it's the Mama wind.
The wind.
Yeah, it's the wind that's cold, not like the heat is go outside.
The mill, the yeah, it's windy, so you feel a lot colder
Mm-hmm.
than it actually is.
If it's not windy, it's okay.
ฮะ
Ich บอกว่าถ้ามันลมมันก็หนาวกว่าถ้าไม่มี
อู้ร้อน
Oder?
ใช่ ถูกต้อง
ใช่
เขากินยังไงข้าวโพดกับตะเกียบนาตาลี
อีกก็กินอย่างนี้ เอาวะ เอาวางไว้ โอ้ยมัน
กินบ่เป็นเนาะ
เป็นบ้า
อ๋อได้แล้ว
อันนั้นเอาวางไว้ดูไม่โอ้ย
ห่วย
Ich einfachอย่างนี้
แล้วกินของแม่ทำไม
อ่ะ
<laughs> งึดหลาย
วันนี้เก่งกับตะเกียบ
ไม่ก็อย่างนี้เออ
นาตาลีเก่งมากกับตะเกียบ
ไม่อย่าง
แม่ก็เก่งเห็นปะ
บราโว
เออ
เออเก่งมาก
แม่เก่งมาก
เก่งมากใช่
ยังไม่สุก กินค่ะล้างสับกินช้าๆ
อืม
ทำไมอืม เวลาเมียกินอืมมีปัญหา แต่พอเวลาผัวอืมเมียไม่พูด
เมียมีตัณหา
ไม่พูด
อืม
แต่แค่อยากจะถามว่าทำไมอืม
ก็อร่อย
เอาซะถ้าเมียทำอืมแบบไหนอร่อย
แม่มอนนาตาลี
อืม
เดือดแล้วลูกเอาเอา noodle อีกไหม พ่อเอา noodle อีกไหม
อิ่ม
พ่อเอา noodle หน่อยไหม
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชาลินีส่งดาวเหรอโอ้ยอีกแล้วเจ็ดสิบ
อืม โอ้ขอบคุณ
ขอบคุณ
ห้าดาว
ค่ะ
ค่ะอดีตดูไม่ได้ต้องปัจจุบันขอบคุณค่ะสำหรับดาวขอให้รวย กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อ มา
อืม
บริการผัวกัน ช่วยค่ะ บูโน่กินซุปใหญ่เลยบูโน่เก่งมาก
เก่งนี้
บูโน่เก่งเก่งวันนี้กินข้าวเยอะ หลอกบูโน่กินข้าวจะได้มีแรงคืนนี้ <laughs> เงืดไหล พรุ่งนี้นาตาลีหยุดเทอมค่ะ
เย้
พรุ่งนี้นาตาลีปิดเทอมไม่ได้ไปโรงเรียนสามอาทิตย์ส่วนอีพ่อไปทำงานอีกอาทิตย์หนึ่งนะ คะ
Oh nein, hun må arbeide,
น่าสงสาร
อย่า
nej.
ป้าป้ามุสชอฟนอก
น่าสงสาร
ป้าป้าทำงานอีกหนึ่งอาทิตย์ถึงวันพฤหัสนะคะ
Look Kapani sagt Natalie lecker.
Yes, lecker.
อร่อยมากค่ะ
Lecker, lecker.
Yeah.
นี่เอาลูกชิ้นมา เอาลูกชิ้นมา
อืม
อิ่มเหรอลูก
พ่อก็ไปหาเงินก็ก็เมียก็ลูกเนาะ
อ๋อ
Immerดื่มน้ำเยอะๆนะ
พ่อน่ารักมากเลย
อืม
เออ
หาเงินให้พ่อให้เมียให้ลูก
ให้ลูกไม่ได้ให้เมีย
เอา จำไว้เลยนะมึงสองคน
นัวบอก immer ดื่มน้ำเยอะๆโอเค
นัวบอก
ไม่พ่อบอกว่าหาเงินให้ลูกไม่ได้ให้เมีย
อืม เมีย
บอกเลยคันซื้อน้ำให้ดื่มน้ำ
ใช่
เอาเวลามีน้ำแล้วแต่ไม่เป็นไร
จำไว้เลยนะเดี๋ยวแม่ไปเมืองไทยพี่ติ๋วจะเข้าเมืองไทยวันที่ยี่สิบกุมภาค่ะ